ขอมือค่ะลูก ขอมือ เอ๊ะเก่งมากใบเตยขอมือ เอ๊ะเก่งมาก ขอมือ เก่งมาก จ๊ะเอ๋ อายะ อายะยะ เอ้ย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 มาแล้วมาแล้ว ดีใจดีใจ ดีใจจังเลย โอ้ยดีใจจังเลยแม่มาเหรอลูก ฮะ แม่มาเหรอคะไอ้หยอง หยองไปไหนหยองอ่ะหยองเอ้ย หยอง หยองไปฉี่ <laughs> หัวหยองเลยลูก ยิ่งโตยิ่งหัวหยองโอ้ยไปหม่อน ไปหม่อนหัวหยองมากเลยนะคะ หัวหยอง <laughs> หยองเอ้ย หยอง ไอ้เจยจ๋าขอมือหน่อยค่ะลูกขอมือค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะเก่งมากเลย เก่งมากเลยลูกไว้เจยเอามือมาให้แม่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เอาแม่หมอนมา สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ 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 <laughs> เก่งมากเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมากเลยลูกเก่งมากๆเลยโอ้ยดูลูกๆรัก เก่งมากๆเลย ไหนขอมือค่ะลูกขอมือหยอง หยอง <laughs> ไหนขอมือ ขอมือค่ะลูกขอมือเอ๊ะเก่งมาก เก่งมากเลยลูกอ่ะไม่หมอนไม่หมอนขอมือ หมอนไปนู่นละ ไอ้เจยนี่ขอมือทีไรจะล้มตัวนอนทุกทีเลยนะคะ อ่ะไม่หมอนขอมือ สวัสดีค่ะ <laughs> ไอ้หยองเอ้ย <laughs> หัวหยอง ไอ้หยองไอ้หยองขอมือกันใหญ่เลย ขอมือกันใหญ่เลยเหรอลูกตุ๊กตาน้อยของแม่ ใบชาไปไหนละใบชา ใบชาไปเล่นไหนแล้วไม่รู้ ขอมือเอาขอมือลูกขอมือ ขอมือ ขอมือ เก่งมาก ขอมือ เก่งมากลูกเก่งมาก เดี๋ยวให้หม่ำนมนะ อ่ะใบเตยขอมือ ใบเตยขอมือ ใบเตยขอมือเอ้ยเก่งมากไอ้เก่งมาก <laughs> เอาใบเตยขอมือ ขอมือลูก อ่ะใบหมอนขอมือ เก่งมากลูก ขอมือ เก่งมาก เก่งมากๆลูก เก่งมากๆเลยนะคะ เก่งจังเลย ค่อยๆฝึกไปนะลูกเนาะ เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยอ่ะ มาพร้อมๆกันอ่ะ ใบชาไปโน่นละ อ่ะ ใบเตย อ่ะใบหมอนขอมือ เก่งมากลูก ใบหมอนขอมือ นี่ขอมือ โอ้โหเก่งจังเลย ขอมือเก่งจังเลยลูก เริ่มเป็นแล้วนะ เริ่มเป็นแล้วนะลูก มันเก่งนะคะ ไหนขอมือลูกขอมือ ไม่เจยเอาใบหมอนมาก่อน <laughs> ใบหมอนมาก่อน ไม่เจยขอมือแม่ขอมือลูก ขอมือค่ะ ไหนขอมือ แม่หมอนเออโหเก่งจังเลยลูก อ่ะขอมือ แม่หมอนแม่ขอมือค่ะลูก ขอมือเก่งมาก เก่งมากๆเลย เริ่มฝึกได้แล้วนะคะ อยากกินขนมแล้ว ใส่อาหารเม็ดให้กินนะคะคลุกใส่อาหารเม็ดให้กินเขาจะได้กินทั้งอาหารเม็ดแล้วก็ขนมพร้อมกันนะคะ ทำเหมือนที่กรุงเทพให้พี่โชคนะคะยายโชคนะคะยายโชคก็ทำอย่างนี้แหละ ไม่ได้เอาอาหารของคนให้กินเอาอาหารขนมเนี่ยค่ะให้กินกับอาหารเม็ดอย่างนี้จะเรื่อยๆนะคะเนี่ย วันนี้ไม่คาบออกนอกข้างนอกแล้วนะคะ เก่งมากๆเลย อร่อยกันใหญ่ <laughs> ใบชานี่จองเลยนะ ใบชาจองเลยนะคะ หวงไว้คนเดียวเลย อร่อยจังเลย ขอบคุณนะคะ ที่ให้ขนมพวกหนูมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยให้ใบหม่อนให้ใบชาให้ใบเตยกินด้วยลูกใบเตยมากินทางนี้มา ใบเตยกินทางนี้ มากินทางนี้ กินทางนี้ นี่มันจะกินแต่กลับไป ใบชา เดี๋ยวข้าวจี่มาให้ข้าวจี่กินด้วยนะคะข้าวจี่ยังไม่มา ปีโป้ก็ชอบกินนะคะ ปีโป้พี่กี้พี่อ้วนชอบกินพี่อ้วนไม่กินแทบจะไม่กินเลยแต่ว่าพี่กี้กับปีโป้นะกิน อร่อยไหมลูกอร่อยจังเลยเนาะ เห็นไหมคนซื้อให้ก็ดีใจเด็กๆกินกันอร่อย คนซื้อให้ก็ดีใจเนาะ